สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ หน่วยความปลอดภัยไว้ก่อน นะคะ จาก เมื่อวาน เรา ต้องคำคล้องจองไป วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย ในการเล่นนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามคุณครูมาเลยค่ะ
สำหรับวันที่1นะคะ เรื่องความปลอดภัยในการเล่น ความปลอดภัยในการเล่นนั้น สาระที่ควรเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือ เล่นด้วยความปลอดภัยค่ะ เล่นอะไรบ้างนะ นั่นก็คือการเล่นเครื่องเล่นสนามค่ะเด็กๆ เช่น การเล่นชิงช้า ต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ห้ามยืนบนชิงช้านะคะ เด็กๆต้องนั่งให้เรียบร้อย จับเชือกให้แน่นแล้วค่อยแกว่งนะคะ การเล่นสไลเดอร์เหมือนกันค่ะ ระหว่างที่เพื่อนลื่นลงมา เด็กๆควรจะรอให้เพื่อนลื่นลงไปให้เสร็จก่อน แล้วหนูค่อยเลื่อน ลื่นตามลงมานะคะ ทำได้ไหมคะ เก่งมากๆค่ะ ระมัดระวังตัวเองด้วยนะ
เด็กๆได้ดูไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ ได้ดูความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นสนามแล้วนะคะ และวันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆด้วยนะคะ เอาล่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้มานะคะ แล้วก็เปิด ไปหน้าที่8ค่ะ หน้าที่8นะคะ คือหน้านี้นะคะเด็กๆ หน้านี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำไมคะ เขียน วงกลมล้อมรอบภาพที่ เล่น แล้วปลอดภัยนะคะ เด็กดูนะ อันไหนที่เราเล่นปลอดภัยนะคะ เขียนวงกลมล้อมรอบที่เราเล่นแล้วปลอดภัยนะคะ เอาละ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนรู้ความปลอดภัยไว้ก่อน เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ